ติดอะไรเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆ เพราะเราก็ทราบมาว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับวัคซีนไม่ได้มาตามนัด
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แผนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วให้สามารถเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้โดยไม่ต้องกักตัว โดยแผนนี้วางไว้ว่าจะเริ่มดีเดย์วันที่ 1 กรกฎาคม
เราประเมินว่าหากภูเก็ตเปิด1กรกฎาคมได้จะน่าจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศประมาณ 80,000 ล้านบาทแน่นอนกลุ่มลูกค้าไม่ได้มาณ1กรกฎาคมหรอกครับแต่การเปิด1กรกฎาคมได้เนี่ยจะเป็นการสร้างความมั่นใจใน1ตุลาคม ผมวันนี้รับมีอีเมลจาก บริษัทใหญ่เยอรมันประกาศเลยนะครับว่าตั้งแต่10ตุลาเป็นต้นไปเขาจะมี charter flight มาจากเยอรมันเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง2 flight แล้วก็มีบริษัทที่สแกนดิเนเวียน อีเมลมาบอกว่า Booking ในเดือน November ดีกว่าในปี 2019 4 เท่าครับ
แต่ก่อนจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือการฉีดวัคซีนให้คนในภูเก็ตให้ได้ 70% ของประชากรเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ สร้างความมั่นใจให้ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและผู้ให้บริการในประเทศ เมื่อคำนวณแล้ว 70% ของประชากรและแรงงานแฝงในภูเก็ตคือ 466,000 คน ใช้วัคซีน 933,000 โดส เดือนเมษายน วัคซีน Sinovac มาถึงภูเก็ตแล้ว 200,000 โดส ฉีดไปแล้วเข็มแรก 100,000 คน ภายใน 10 วัน เมื่อวันที่ 1-10 เมษายน กำลังฉีดเข็มที่ 2 ช่วงวันที่ 22-30 เมษายน สถานการณ์เหมือนจะเดินไปได้ดีตามแผน แต่ที่สุดสัญญาอันตรายก็มาถึงเมื่อวัคซีนที่เหลือ มีทีท่าว่าจะไม่มาตามนัด
ติดอะไรเนี่ยยังตอบคุณอ๊อฟไม่ได้แต่มั่นใจว่าไม่ได้มาตามนัดแล้ว
ครับ
ทีนี้ Sinovac จะมาอีกทีในเมืองไทยเนี่ย5พฤษภาคมถ้าสมมุติ ที่ท่านผู้ว่าทท.บอกว่าเอาละภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเดินต่อไปได้ก็แปลว่าต้องมี 200,000 โดสเนี่ยส่งมาหลังวันที่5ซึ่งตามไทม์ไลน์ที่เราคุยคือเราควรจะฉีด10วันหรือ9วันต่อ 100,000 คนตามตัวเลขที่เรามีความสามารถในการฉีดถ้ามาได้วันที่5 6ก็ฉีดได้เป็นเข็มที่1สำหรับแสนคนแล้วก็เว้นไป3อาทิตย์ก็เป็นเข็มที่2สำหรับอีกแสนคนเดิมนั่นหมายความว่าเข้ากลางเดือนมิถุนาเราต้องได้แอสตราเซเนกาที่เหลือมา 267,000 โดสก็ยังมีความท้าทายเยอะเหมือนกันสำหรับการฉีดแบบระดมอย่างนั้นเพราะว่าทีมฉีดก็ทีมเดิมครับก็ต้องดูว่าทีมฉีดจะไหวแค่ไหนนะครับถ้าจะเปิด1กรกฎาคมนะครับ15มิถุนา late ที่สุดที่จะต้องทำให้คนภูเก็ตที่เหลือทั้งหมดเนี่ยได้รับวัคซีนของแอสตราเซเนกาต้องย้ำว่า วัคซีนไม่มาเราก็ไม่เปิดนะครับเพราะผมก็ไม่ยอมให้พี่น้องผมเสี่ยงนะวัคซีนไม่มา เรื่องอื่นไม่ต้องคุยครับไม่มีเหตุผลต้องคุยแต่ณวันที่เราคุยกันวันนี้ใช่ครับผู้ใหญ่หลายคนยืนยันกลับมาว่าแผนไม่เลื่อนครับแต่แผนไม่เลื่อนนั้นมันก็ ต้องอยู่บนข้อเท็จจริงว่าแล้ววัคซีนซึ่งวันนี้ดูเหมือนจะยังการกระจายวัคซีนยังไม่แน่ชัดเนี่ยจะกระจายวัคซีนได้แค่ไหนอย่างไรผมต้องย้ำกับทาง The Standard สำคัญเลยนะ message นี้เราเข้าใจนะถ้ากระทรวงสาธารณสุขหรือทางรัฐบาลจะต้องเอาวัคซีนไปให้พื้นที่ระบาดเพราะเป็นการตัดวงจรการระบาดแค่ make sure ว่าวัคซีนได้ช่วยเขาจริงๆถ้าวัคซีนได้ช่วยจริงๆไม่เป็นไรครับเอาไปให้พื้นที่ระบาดเลยครับพวกเราเข้าใจเพราะเราเคยอยู่ในพื้นที่นั้นมาก่อนเรารู้ความรู้สึกดีแต่ขอให้เราได้ซื้อเองขอให้เราได้ซื้อเองเร็วที่สุดเพื่อให้1 กรกฎาคมเปิดได้เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องส่งวัคซีนให้ภูเก็ตก็ได้นะครับเพราะวัคซีนมีน้อยจริงๆคนไทยด้วยกันเนี่ยมันก็คงไม่อยากเห็นโหคนภูเก็ตได้ฉีดกันแล้วคนที่อื่นลำบากแต่ย้ำว่าถ้าวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถกระจายแล้วทำให้ภูเก็ตเปิดได้เพื่อให้เศรษฐกิจเดินต่อได้ก็จะเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ถ้ากระจายแล้วภูเก็ตไม่ได้ภูเก็ตขอซื้อเองให้ง่ายและเร็วที่สุดครับ
นอกจากเรื่องวัคซีนที่ยังไม่มาตามนัดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังต้องการการประสานงานด้านต่างประเทศให้นักท่องเที่ยวประเทศต้นทางที่เดินทางมาเที่ยวภูเก็ตเมื่อเขากลับประเทศไปก็ไม่ต้องกักตัวในประเทศตนเองเช่นกันไม่เช่นนั้นจำนวนคนที่อยากมาเที่ยว ก็จะลดลงอย่างมากเรื่องนี้ความคืบหน้าก็ยังไม่เห็นมากนักส่วนเรื่องวัคซีนในประเทศที่เคยชัดเจนตอนนี้กลับเริ่มเลือนลาง
ภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์1 กรกฎาคมเนี่ยครับสิ่งที่เราเป็นห่วงมากก็คือว่าวันนี้มันเป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยมันไม่ใช่เรื่องภูเก็ตอย่างเดียวมีการ ส่งสัญญาณไปยัง การท่องเที่ยวโลกโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเราผมได้รับการติดต่อจากบริษัทนำเที่ยวของต่างประเทศเยอะแยะเลยครับคำถามแรกที่เขาถามก็คือว่าจริงไหมผมก็แบบเฮ้ยทำไมไม่จริงท่านนายกผมพูดนะเรากำลังไปอย่างนั้นเราก็ส่งภาพไปเขาดูนะเราฉีดวัคซีนแล้วนะแสนคนเรามีการเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำนาทีนี้ที่พวกเราตัดสินใจที่จะต้องเดินหน้าซื้อวัคซีนเองกรณีที่รัฐบาลไม่สามารถส่งวัคซีนมาให้เราเนี่ยเป็นเรื่องของประเทศชาติเลยครับเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะทำให้ประชาคมโลกเขามองว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่เราประกาศแล้วนะเราต้องทำให้ได้ครับผมว่ามันเป็นคอมมิชเมนต์ระดับโลกครับไม่ได้โจมตีใครพวกเราที่อยู่ภูเก็ตเข้าใจทุกอย่างเลยครับการระบาดครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการระบาดในวงกว้างเพราะฉะนั้นวัคซีนจึงอาจจะจำเป็นในหลายพื้นที่ แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแต่ตอนต้นคือภูเก็ตเองก็ไม่สามารถจะรอ ของรัฐบาลได้ โดยไม่มีกำหนดเพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตที่จะเปิดช่องทางพิเศษให้เราได้ซื้อวัคซีนเอง